สวัสดีครับ ช่างกันบ้านเดื่อครับ อีกแล้วครับ ตั้งกระทะ เมนูนี้
หอย
ผัดหอยครับ ใส่ รสดี ช้อนชาครับ ตามด้วย ผงแป้งนัว นิดนึง ตามด้วยน้ำตาลนิดนึงครับ ตามด้วยใส่ซอส นี่ครับ ต้องอบอบไว้ด้วยนะครับ
เอามาใส่
นี่นะครับ
เอาเอาใส่กันมันกิน ใส่ถาดบ่ ใส่ถาด
ข้าวโพด ใส่เพิ่มแล้วก็ต้องข้าวปรุงลงไปอีก
ใส่ถาดเลยมันบ่มีจาน ใส่จานมันจะแซ่บ
ใส่น้ำตาลเพิ่มครับ รสดีเพิ่มนิดนึง
จวดใส่ถาดเลย
อืม
ใส่จานมันแซ่บ
แล้วก็คนลนคนลนครับ
ทะเลทะเล
ตามด้วย
ใบกระเพรา
ใบกะเพรา มันจะเพิ่มกลิ่นให้มันจัดจ้านครับ รสกลิ่นรสชาติหอมกลิ่น อยากให้ได้กลิ่นตอนผัดนี่นะครับ หอม รสชาติหอมครับ แม่ครัวก็ ชิมบ่อยๆครับ รสชาติจะได้ โอเค แม่ครัวชิมแล้วก็
จืดเลย
จิบนิดนึง เติมเติมรสดีนิดนึงครับ
เติมรสดีสักหน่อย
เพื่อเพิ่มรสชาติ เป็นหอย
เก็บแห้งไว้กิน เมนูวันนี้
ขอบไว้ให้ให้มันละอุครับ
อืม
นี่ครับ
เอดินอยู่นี่นะไปนั่ง
หอย
ฮะ
เอดินไม่ใช่
หอย
ดีที่
หอย
เป็นนางให้หวาน
ผัดหอยหอมหอม
เกี่ยวดีใช่ไหม
กลุ่ม ตามด้วยเครื่องเคียงครับ เป็นผักมะเขือ ต้นหอมผักชี เมนูหอย อาหารอีสาน ตามทุ่งนา ก็มาเป็นเมนูที่อร่อย รสสุดยอดได้เหมือนกันครับ ขอบคุณครับ